สวัสดีครับ Rayong koi fish farm ครับ ทำคลิปงานขยายฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับ เพิ่มบ่อ ตรงนี้อีก 5 ใบนะครับ เพื่อเป็นที่รองรับ สำหรับปลา ใหม่นะครับ ที่จะเดินทางมาจากญี่ปุ่นนะครับ พื้นที่ทุกพื้นที่นะครับ จะถูกรังสรรค์ขึ้นมาอย่าง พอดีแล้วก็อย่างเหมาะสมกับ เด็กๆที่จะเดินทางมาจากญี่ปุ่นนะครับ เพื่อให้ได้ อยู่กันอย่างมี ความสุขนะครับ ให้มีการเจริญเติบโต ให้มีความสวยงามศักยภาพที่ดีนะครับ ความยาวตรงนี้จะประมาณ 15-20 เมตรนะครับ ที่จะสร้างบ่อเข้าไป ด้านกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ เดี๋ยวความลึกก็ต้องมาดูกันว่าบ่อไหนจะเป็นปลาโกไซบ่อไหนจะเป็นปลา นิสัยนะครับ Rayong โค้ยครับ ขอบคุณครับ วิดีโออันต่อเนื่องนะครับ การขยายฟาร์มนะครับ เราจะขุดยาวไปตอนนี้ช่วงแรกใน15 เมตรก่อนนะครับ เลยรถแบ็คโฮไปนะครับ เลยต้นลำดวนไปนิดนึงนะครับ ตรงนู้นนะครับ เอาโซนแรกก่อน กว้างเนี่ยประมาณร่วมๆ5 เมตรนะครับ ยาว 15 เมตร เดี๋ยวข้างในว่ากันอีกทีนึงนะครับ มาต่อกันอีกคลิปนะครับ เมื่อวานนี้ได้ ประมาณ1/3วันนี้ได้ยาว 15 เมตรตามรูปแบบที่ มองไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวอีกแค่วันสองวันเราก็จะทำการเทลีนกัน วันนี้ทำการเทลีนกันแล้วครับ งานขยายฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับ Rayong koi fish farm เราทำคลิปนะครับ ต่อเนื่องให้เพื่อนๆได้ร่วมชมกันนะครับ บ่อนี้จะถูก ที่เห็นเพื่อนเพื่อนเห็นอยู่เลยนะครับ ยาว 15 เมตร กว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ เราจะถูกซอยเป็นบ่อเล็กบ่อใหญ่นะครับ ตามความเหมาะสม